ในการคัดเลือกศิลปิน อันนี้สำคัญมาก
โจทย์นะครับไม่ใช่จำเลย
ไม่ใช่ครับ <laughs> โจทย์ครับในการที่จะออกแบบในแต่ละผลิตภัณฑ์ แล้วก็การเลือกศิลปินมาที่จะออกแบบในครั้งนี้ เรามีโจทย์ในการคัดเลือกศิลปินยังไงในการเข้าร่วมงานกับ ท็อปส์ ในครั้งนี้ครับ
โอเคครับโจทย์อย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คือเราจะเน้นเรื่องของความเป็น sustainability กับความเป็นไทยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกเนี่ยศิลปินเนี่ยแน่นอนครับรอบนี้เราเลือกศิลปินหรือ creator ที่เป็นคนไทยนะครับอันนี้คนไทยเนี่ยเวลาเราคัดเลือกครับก็คือดูหลายๆอย่างด้วยกันหลายๆมุมแล้วก็มีการโหวตกันมีการคุยกับลูกค้านะครับว่าเป็นไงบ้างก็จะเห็นว่าทั้ง3 character เนี่ยมีความแตกต่าง
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีทั้งความน่ารักมีความเฉี่ยวแล้วมีความ art อยู่ในตัวแต่ละคน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะ สองศิลปินแรกเนี่ยครับก็จะเป็นศิลปินคนไทยโดยเฉพาะอย่างถ้าคุณเบลเองก็จะเห็นผลงานอยู่แล้วค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ character ที่ตัวการ์ตูน
ตัวการ์ตูน character
character
ครับ จอห์นลูลู
จอห์นลู ใช่ไหม
ได้แล้วครับ
ที่โบกมืออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาให้กำลังใจ
ครับแล้วก็ของคุณนุ้ยเนี่ยบังเอิญเราไปเจอพอดีเนาะแล้วก็มีเราเห็น character เราเห็นความ insight ข้างในตรงกลางเนี่ยมีความ power มาก
ครับ
นะครับเราก็รู้สึกว่าอันนี้แหละใช่แน่นอนนะครับแล้วสุดท้ายแน่นอนเรา support เรื่องของ sustainability นะครับเรื่องนึงก็คือเรื่องของทาง
ครับ
Art Story เองเนี่ยเขาให้โอกาสเรื่องของน้องที่เป็นออทิสติก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการ combination กันของ3อย่างเนี่ยเอามารวมกันในที่เดียว
ครับ
ครับ
ครับดังนั้นถ้าฟังจบแล้วถือว่าน่าสนใจในการที่จะผลักดันแคมเปญในครั้งนี้ถ้าถัดมาพูดถึงเรื่องของการตั้งโจทย์ให้กับศิลปินในครั้งนี้หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมคอนเซ็ปต์ต้องเป็นเรื่องของความยั่งยืนและต้องเป็น Thai culture ครับ
อย่างที่บอกฮะก็คือเราตั้งแต่ ท็อปที่ทำมาตลอดก็คือเรื่องของเราพยายามเน้นย้ำเรื่องของ sustainability นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่เราที่ผ่านมาเรามีทำโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คืออีกหนึ่งก้าวของเราครับเป็นก้าวเล็กๆที่เราค่อยๆทำทุกครั้งเนี่ยเราค่อยทำทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเพื่อต่อยอดก็เลยเอาเรื่องของ
ครับ
sustainability เนี่ยมาเป็นโจทย์
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เรียนครับว่าที่ผ่านมาเราทำเรื่องของ Discover ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังตอกย้ำความเป็นไทยเช่นเดียวกันให้แล้วก็เป็นการโปรโมทหรือ
ครับ
support soft power หรือคนไทยที่ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าเรายังมี
ครับ
ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะภาษาเพชรในตมไม่ใช่เรียกอะไรนะ
ถูกครับเรายังไม่เป็นในตรงถูกครับ
คือ ถูกแล้วใช่ไหม ก็คือเราเชื่อว่าเรายังมีคนไทยยังมี talent แบบนี้อีกเยอะ เราพยายามจะ support แบบนี้ครับขึ้นมา
ครับ ก็คือให้เราเป็นเวทีในการที่จะฉายแสงให้กับคนไทยเองที่เป็นครีเอเตอร์ในครั้งนี้ในการที่นำเสนอถูกไหมครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของความยั่งยืนจริงๆความยั่งยืนเนี่ยอย่างที่คุณจักริดบอกไปมันไม่ได้สามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่วันเดียวแต่เราต้องทำอย่างต่อเนื่องและทำอย่างเรื่อยๆซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในแคมเปญนั้นถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเรื่องของความยั่งยืนนะครับเราก็มีแคมเปญที่ชื่อว่า Small Acts Together ก็คืออย่างที่ผมเรียนครับว่า
ครับ
เราไม่ได้เคยเคลมเลยว่าเราทำแล้วโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงแต่เราเชื่อว่าถ้าจุดเล็กๆทุกๆคนเนี่ยทำไปพร้อมๆกันเนี่ยโลกใบนี้มันจะดีขึ้น นะครับ
ครับได้พูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของความยั่งยืนนะครับแล้วก็เรื่องของการนำเรื่องของ Thai culture นะครับหรือว่าความเป็นไทยมาผสมผสานในแคมเปญครั้งนี้คงต้องถามทางฝั่งของน้องๆศิลปินกันบ้างอยากให้แนะนำตัวก่อนเริ่มจากทางเดเบลก่อนละกันครับ
ครับก็เบลเศรษฐพรกวิชกุลนะครับหรือว่า Painterbell นะครับเป็นคนออกแบบการ์ตูน character ละกัน ครับผม
ผลงานมีอะไรบ้างครับน้องเบลในช่วงที่ผ่านมาจริงๆแล้ว
ผลงานเบลคือส่วนใหญ่เบลจะเป็นแบบ collab กับแบรนด์นะครับแล้วก็จะเป็นการดึงเหมือนคือ
ครับ
character ของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือน คนที่ให้พลังบวกพลังดีๆกับคนที่เห็นละกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะไป
ครับ
matching กับแบรนด์อะไรหรือว่าเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะให้รู้สึกว่ามันมีความ giving มีความให้แล้วก็มีความเหมือนรับผิดชอบสังคมด้วยแล้วก็มีเหมือนการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแล้วก็อย่าง
ครับ
character ข้างหลังที่เป็นมาสคอตเนี่ยครับก็เป็นเหมือนแบบตัวแทนของเบลและกันที่มาส่งความรักให้กับทุกๆคน
ครับ ครับ
ครับ
ก็จะดูน่ารักสดใส
ใช่
ถูกไหมครับ
น่ารักสดใสครับ
ถัดมาไปที่คุณนุ้ยบ้างน้องนุ้ยครับทำไมถึงมีแนวคิดที่อยากจะเป็นศิลปินเพราะว่าแอบอ่านในสคริปต์แอบตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆเราทำเพราะว่าเราอยากวาดภาพเราได้เงินอันนี้ถูกไหมครับอันนี้คือเรายึดเป็นอาชีพแล้วก็ ตั้งใจทำในเรื่องของงานศิลปะออกมาจริงๆถูกไหมครับ
ค่ะคือ ที่แรกก็คือคิดแบบเด็กๆอะค่ะคือก็เห็นในทีวีว่าก็มีอาจารย์ศิลปินคนนั้นคนนี้วาดภาพออกมาแล้วได้เงิน
แล้วขายได้
ขายได้ในราคาที่สูงมากก็แต่ก็คือเป็นแค่ความคิดเด็กๆไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาอยู่ใน
ครับ
จุดนี้ค่ะ
ครับซึ่งวันนี้ก็กลายเป็นศิลปินไปแล้ว
ก็เรียกว่าศิลปินอาชีพค่ะเพราะว่าทำอย่างเดียวค่ะ
เป็นไงบ้างครับในผลงานที่ผ่านมาสำหรับ Alice Wonderland ในนามปากกาของเราที่เราทำออกไป
ค่ะอันนี้ก็เป็น แสดงเดี่ยวครั้งที่สองของนุ้ยค่ะคือชื่อว่า Alice in นุ้ย in Wonderland ได้ แรงบันดาลใจมาจากนวนิยายที่ตัวเองชอบก็คือ Alice in Wonderland นะคะ
ครับซึ่งเป็นนิทรรศการถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นนิทรรศการแสดงทั้งหมด16ภาพค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นภาพวาดใช่ไหมครับคุณ
ใช่ค่ะเป็นภาพวาดสีอะคริลิกบนผ้าใบเลยค่ะ
จัดไปนานเนี่ยครับคุณเลยครับงานนี้
จัดไปปลายปีที่แล้วค่ะเดือนตุลาค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ตอนนี้คุณนุ้ยก็บอกเองนะครับว่าตอนนี้น่าจะเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะครับแล้วเราก็เห็นในสินค้าพรีเมียมที่คุณนุ้ยได้ทำออกมาถัดมาครับจากทาง Art Story by Autistic Thai นะครับเรียกคุณพีแล้วกัน
ครับ
คุณพีครับ
ก็ ครับ
เชิญครับ
ก็จริงๆผมชื่อพีครับวรัชเทียนนท์ครับก็เป็นผู้จัดการแบรนด์ Art Story เนาะเราดูแลเด็กๆที่เป็นน้องออทิสติกครับผมซึ่งคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ Art Story ครับเราเริ่มต้นมาจากเราเป็นมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยนะครับแล้วเราก็สร้างบริษัทที่เป็น
ครับ
social enterprise ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะ support น้องเป้าหมายของเราคือการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเด็กพิเศษจริงๆจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Art Story เลยครับเกิดมาจากห้องศิลปะห้องหนึ่งครับแล้วจริงๆเราเห็นผลงานน้องอ่ะมีทั้งเอกลักษณ์มีทั้ง character ที่เป็นของตัวเองเรากำลังคิดว่าทำยังไงดีให้เอาของล้ำค่าเหล่านี้เอามาสร้างประโยชน์ให้กับพวกเขาได้ครับเราก็เลยเริ่มต้นเอาลายเส้นของน้องเนี่ยมาทำเป็น product ต่างๆครับจนปัจจุบันตอนนี้เรามี service เนาะหลากหลายมากที่ส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วก็ทาง Art Story เองครับเราก็ร่วมงานกับทั้งภาครัฐเอกชนแล้วก็แบรนด์ชั้นนำต่างๆทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศครับตอนนี้เปิดแบรนด์มากว่า
ครับ
5 ปีแล้วเรามีศิลปินมากกว่า 40-50 คนแล้วตอนนี้เราก็ยังได้เปิดโอกาสครับให้น้องๆออทิสติกทั่วประเทศเนี่ยครับได้เข้ามาร่วมงานทำงานกับ
ครับ
Art Story เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับผม
ครับแต่ว่าครั้งนี้เห็นบอกว่าพาน้องๆ5คนที่ร่วมทำงานร่วมกับท็อปส์มีความแตกต่างยังไงบ้างครับสำหรับน้องๆที่ทางคุณพีเองได้อยากจะเลือกให้น้องๆมาร่วมทำ
ครับ จริงๆน้องๆแต่ละคนทั้ง5คนนะครับมี character กับลายเส้นที่ต่างกันออกไปเลยบางคนเขาก็จะมี character ที่เป็นตัวเองจริงๆ base จาก story เรื่องราวของเขานะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเขาที่ไม่ซ้ำกันไปบางคนก็อิงมาจากตัวละครของเขาเองอย่างเช่นพี่
ครับ
A หนึ่งใน creator ของ Art Story หรือว่าศิลปินของเราเนี่ยครับเขาก็จะมีความ แบบน่ารักในเรื่องลายเส้นเวลาวาดอะไรก็จะเป็นสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมหมดเลยซึ่งพี่
ครับ
A เนี่ยเขาจะมี character ที่ตัวสูงมากตอนแรกเขาสูงประมาณ190ตอนแรกผมไม่กล้าคุยเลยเขาดูแบบน่ากลัวมากแต่พอเราไปคุยแล้วเขารู้สึกเขาเหมือนเด็ก10 ขวบแบบที่เขามีความทั้งน่ารักมีแบบความ cute อยู่ในตัวแล้วเวลาเขาวาดอะไรขึ้นมามันก็จะเป็นตัวเขาเพราะว่าแบบด้วยรูปทรงเขากรอบหน้าเขาจะมีความสี่เหลี่ยมแต่ว่าเขาวาดตัวเองอ่ะ หมายถึงวาดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นตัวเองหมดเลยอันนี้คือหนึ่งเอกลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของน้องออทิสติกซึ่งเรามีน้องเหล่านี้ครับในหลายๆ character หลายๆคนต่างกันออกไป นะครับผม
ครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เลยเลือกมา5คนที่มาร่วมงานกับทางท็อป
ใช่ครับเดี๋ยวแบบ 5คนเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากแต่เดี๋ยวผมสามารถอธิบายได้ครับถ้าอยากทราบ
ครับ อ่ะได้ครับงั้นเดี๋ยวลง detail กันต่อนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าครั้งนี้จะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกสำหรับการร่วมงานกับทางท็อปส์ถูกไหมครับงั้นอยากรู้ความรู้สึกหน่อยครับว่าเราได้ร่วมงานกับท็อปส์ในครั้งนี้ในฐานะที่เราเป็นศิลปินไทยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากครับเพราะว่าท็อปก็เป็นเหมือนอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็มาถึงว่าเราได้ร่วมงานกันเราจะได้เห็นบันของของเราในท็อปในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราแบบคุ้นเคยครับ
ครับ ครับ
ดีใจดีใจมากๆครับ
คุณนุ้ยครับ
ค่ะคือ ด้วยการร่วมงานกับท็อปครั้งนี้ก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่งที่นุ้ยแบบอยากทำมากๆค่ะก็ด้วยคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นไปตามยุคสมัยด้วยก็คิดว่าถ้าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญครั้งนี้ก็คงจะดีค่ะ
ครับของทางคุณกิตอันนี้อาจจะต้องพูดแทนน้องๆหน่อยว่าเขาน้องๆเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบจะได้ร่วมงานกับท็อปส์เขารู้สึกยังไงบ้างเราได้คุยกับน้องๆบ้างไหมครับ
จริงๆเราไปเล่าให้คอนเซ็ปต์ให้เขาฟังเขาก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าท็อปคือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ตั้งแต่เด็กๆเขาได้เข้าไปซื้อของซื้ออะไรกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วแล้วพอครั้งนี้ครับน้องได้มีโอกาสได้มาออกแบบใน
ครับ
ลวดลายบนสินค้าให้กับท็อปในคอลเลกชันนี้ครับผมคิดว่าคือน้องเขาก็จะภูมิใจเป็นอย่างมากเพราะว่าทันทีที่หลังจากนี้เขาได้มาเดินซื้อของช้อปปิ้งที่ท็อปเขาก็จะได้เห็นผลงานตัวเองผมว่ามันทั้งสร้างความภูมิใจให้กับตัวเด็กแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ผมมองว่าสร้างความภูมิใจให้กับประเทศของเราด้วยนะเพราะว่าน้องๆก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
แบบกลุ่มหนึ่งเลยที่เป็นศิลปิน
ครับ
artistic ที่มีเสน่ห์แล้วก็แตกต่างจากคนอื่นนะครับผม
ครับ อ่ะเราฟังเรื่องของความรู้สึกในการร่วมงานในครั้งนี้แล้วทีนี้เราไปดูเรื่องของแนวคิดการออกแบบดีกว่าเพราะว่าถ้าฟังจากที่คุณจักริดบอกไปเมื่อสักครู่มันจะมีเรื่องของความยั่งยืนและก็เรื่องของไทย culture ที่เอามาเป็นโจทย์หลักในการออกแบบเรามีแนวคิดยังไงบ้างเพราะว่า ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยที่ออกมาเป็นสินค้าพรีเมียมไม่เหมือนกันเลยสักคนเรียกว่าเป็นลายเส้นใครลายเส้นมันจริงๆนะครับอาจจะต้องเริ่มจากน้องเบลก่อนครับ
ครับก็ของเบลเนี่ยตัวแทนออกแบบ character เนาะเบลก็เลยรู้สึกว่า character เนี่ยมันก็เป็นเหมือนตัวแทนของเราทุกคนเนี่ยแหละที่จะมีความรับผิดชอบต่อการใช้ชีวิตประจำวันต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นกระเป๋าผ้าอย่างเงี้ยเวลาเราไปซูเปอร์คือเรากระเป๋าผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆเพราะว่าเราสามารถใส่ทุกอย่างลงไปได้แล้วก็ใช้ได้ทุกวันอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้เป็นตัวแทนของ
ครับ ครับ
character ที่เป็นใครก็ได้ที่ถือแล้วก็เป็นเหมือนเราโอเคอันนี้เราได้ช่วยโลกแล้วนะเราได้ช่วยสิ่งแวดล้อมแล้วอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นอย่างในรูปอย่างในร่มอย่างเงี้ยครับก็จะมีช้างมีอะไรที่เป็น element ไทยๆแทรกเข้าไปแต่ว่าไม่ได้ดูแบบว่าไทยมากให้ยังดูสนุกได้อยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
ครับ
character ที่แบบถ้าเราใช้อันนี้เราก็สามารถย่อยสลายได้
ครับ
จะมีเหมือนถ้าเราสังเกตที่ร่มจะมีเหมือนเครื่องย่อยสลายอยู่ตรงกลางแบบว่า
อ๋อ
รีไซเคิลออกมา turn ออกมาเป็นกระเป๋าอย่างที่น้องผู้หญิงด้านขวาถืออย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
แบบ เปลือกสับปะรดที่สามารถย่อยสลายมาทำกระเป๋าได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเหมือนแบบแทรกความรู้นิดๆเข้าไปแต่ว่าถ่ายทอดผ่านออกมาในการ character
เป็นตัว character ก็คือบอกเล่าถึงเรื่องราวความเป็นไทยอย่างที่น้อ่งเบลบอกก็จะเห็น
ครับ ใช
สัญลักษณ์ต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองไทยถูกไหมครับแล้วก็แนวคิดเรื่องของความยั่งยืนที่เอามาผสมผสานใส่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมี
อันนี้ตรงโจทย์
ใช่มีวัดมีเสาชิงช้ามีอะไรเงี้ยให้ดูแบบสนุกสนุกแล้วก็เป็นลายเส้นลำ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากทางเพนเบลในการออกแบบครับทางคุณนุ้ยบ้างครับ ลักษณะของการออกแบบ สีสันจัดจ้านอันนี้คือเห็นแต่ไกลก็รู้แล้วว่าท็อปส์แน่นอนสีแดง
ใช่ค่ะก็หยิบสีแดงมาก็เพราะเป็นตัวแทนของท็อปเลยค่ะแต่ว่าด้วยเนื้อหานี้ก็คือนุ้ยอยากทำงานที่เหมือน
ครับ
เหมือนคอนเซ็ปต์อะค่ะที่เหมือนโลกเราเองก็กำลังเปลี่ยนไปเหมือนแบบเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากเลยเราเองก็พยายามที่จะปรับตัวตามแต่ว่าบางทีเราอาจจะลืม ดูแล วัฒนธรรมหรือว่าธรรมชาติต่างๆมันถดถอยลงอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็อยาก
ครับ
ถ้าเห็นงานนี้ก็จะมี element ต่างๆค่ะนี่พยายามวางให้เป็นวงกลมเดินตามเข็มนาฬิกาค่ะเพื่อที่จะแบบ สื่อถึง โลกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่ว่าเราเองก็ยังคงที่จะ คงรักษาวัฒนธรรมธรรมชาติของเราให้ยังคงอยู่
ครับ
ควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ครับก็คือเรียกว่าเป็นการออกแบบที่นำโจทย์เรื่องของความยั่งยืนและความเป็นไทยมาประสานแต่ก็ยังไม่ทิ้งตัวตนความเป็นตัวเราเองในการนำ character ที่มีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบวกกับตัว character ตัวนี้เองก็จะเป็นตัวแทนของนุ้ยเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะชัดเวลาเห็นที่ไหนก็จะรู้แล้วอันนี้ของคุณนุ้ยแน่นอนเป็นคนออกแบบถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นหน้านุ้ยเองค่ะ
<laughs> จริงๆยากไหมครับพอได้โจทย์นี้เราจริงๆถือว่าแบบสำหรับการออกแบบเพราะว่าตัว character ของเราเองเนี่ยค่อนข้างแบบเหมือนเด่นชัดแต่ว่าเราจะต้องนำมาประสานอันนี้คือแบบคุณนุ้ยเองคิดนานไหมครับก่อนที่จะออกแบบได้สำหรับ
จริงๆทุกอย่าง ได้โจทย์มาก็คือคิดงานหมดค่ะทำยังไงจะให้ตอบโจทย์ได้มากที่สุดแต่ว่าเราก็เอาความเป็นตัวเองเนี่ยค่ะความเป็นธรรมชาติความจริงบนโลกใบนี้ที่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดว่าโลกเรากำลังเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็เอามาผสมผสานกันบอกเล่าความจริงอะค่ะก็
ครับ
ออกมาเป็นงานนี้ค่ะ
โอเคถือว่าสวยแล้วก็เรียกว่าเด่นชัดในเรื่องของอัตลักษณ์หรือว่าสีที่สะท้อนถึงความเป็นท็อปนะครับแล้วก็สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของทางคุณนุ้ยเองด้วย character ของตัวคุณนุ้ยเองถัดมาครับทางฝั่งของ Art Story by Autistic ครับ
ครับ
อันนี้คงต้องลง detail แล้วแหละครับเชิญครับ
ก็จริงในถ้าเห็น showcase ด้านหลังครับจริงภาพด้านหลังกับภาพใน product เนี่ยจริงๆเรา relate ด้วยกัน
ครับ
ผมขออนุญาตเล่านิดนึงว่าในภาพด้านหลังที่เรารวบรวมมาตรงนี้ครับมันจะคือ character จุดเด่นของน้องๆเลยเสน่ห์ของพวกเขาทั้ง 5 คนที่จะรวมอยู่ใน1ภาพภาพเดียวนะครับซึ่ง มันมีธีมที่ชื่อว่า The Town of Galactica อันนี้คือเราอยากจะสื่อสารในมุมของเด็กๆแต่ละคนทั้ง 5 คนที่มุมมองแต่ละคน character แต่ละคนว่าบางคนเก่งเรื่องลายเส้นก็ชอบวาดที่อะไรที่เป็นเมืองที่มีความละเอียดบางคนมี character ที่เป็นของตัวเองเวลาเขาไปไหนเขาจะจดจำ feeling บรรยากาศนั้นๆและเอามาสื่อสารออกมาบนผลงานศิลปะพร้อมกับมี
ครับ
character ของตัวเขาเองบางคนอย่างที่ผมเล่าครับมีพี่เอมีน้องนุ้ยเหมือนกันจริงคนที่วาดโลโก้ Art Story ที่เป็นลายหน้าคนครับชื่อน้องนุ้ย
อ๋อครับ
น้องนุ้ยก็จุดเริ่มต้นก็คือเดิมทีเรามีศิลปินแค่8คนครับเมื่อ4ปีที่แล้วน้องนุ้ยเป็นคนวาดหน้าเพื่อนๆเขาทั้งหมด8คนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมนำตัวละครเหล่านั้นครับมาทำเป็นโลโก้ของแบรนด์ Art Story ดังนั้นนะครับเราก็เลยใช้ความสามารถของน้องที่หลากหลายครับเอามาประยุกต์ออกแบบในดีไซน์คอนเซ็ปต์ให้กับ Tops Supermarket ในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็ผนวกกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ให้ทุกคนได้ตระหนักถึง วัฒนธรรมไทยตามที่นโยบายของทางบริษัทครับได้มุ่งเป้าไว้ในเรื่องของ sustainability และเรื่องของประเพณีไทยนะครับผมเราก็เลยเอามาผสมผสานกันในงานชิ้นนี้ด้วยครับ
ครับต้องถามคุณพีจริงๆยากไหมครับเพราะว่าต้องรวมกันถึง5ศิลปินใน1ผลิตภัณฑ์
ก็จริงๆจะยากเรื่องของการสื่อสารด้วยความที่เรามีศิลปินหลายคนแล้วเราก็อยากจะทำให้น้องๆแต่ละคนเขามี ให้ทุกคนได้รู้ครับว่าเขามีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปยังไงดังนั้นเนี่ยเราก็จะแชร์ในเรื่องของน้องๆในแต่ละงานที่ต่างกันออกไปบางทีมีงานอื่นๆแล้วก็อยากจะงานนี้ตรงโจทย์ของน้องมากเลยบางทีก็เป็นศิลปินเดี่ยวคนเดียวที่โซโล่งานนี้ไปเลยบางทีเราก็ทำเป็นศิลปินกลุ่มครับเพราะว่าเราต้องการเน้นถึงเรื่องความเท่าเทียมข้อแรกเลยนะครับแล้วก็เราอยากจะจัดสรรงานต่างๆให้เด็กๆทุกคนเขาได้อย่างเท่าเทียมกันด้วยดังนั้นเด็กทุกคนเขาจะมีเงินเดือน
ครับ ครับ ครับ
แล้วส่วนงานที่เข้ามาทุกอย่างเรามีคอมมิชชั่นมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้กับน้องทุกคนอีกด้วยครับผมอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ Art Story ครับ
ครับเราตอนนี้เราได้เห็นผลงานจากแนวคิดนะครับต่างๆของทางศิลปินได้แนะนำไปแล้วเราเห็นถึง product ต่างๆที่ออกมาในครั้งนี้แล้วอยากจะให้ฝากอะไรหน่อยครับสำหรับในครั้งนี้ที่ได้ร่วมงานกับท็อปและก็รวมถึงฝากถึงผลงานตัวเองด้วยอาจจะขออนุญาตเริ่มจากน้องเบลครับ
ครับก็ ฝากทุกๆคนละกันว่าเหมือนเวลาเราได้ใช้อะไรที่เราสามารถ reuse ได้ซักได้หรือว่าล้างแล้วเอากลับมาใช้ใหม่ได้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้มันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่าถ้าทุกๆคนทำเนี่ยมันก็ช่วยลดขยะแล้วก็ช่วยลดปริมาณ การรีไซเคิลช่วยลดปริมาณการทำให้โลกร้อนอย่างเงี้ยได้เยอะขึ้นมากๆเลยครับ
เริ่มจากตัวเองก่อน
ใช่เริ่มจากตัวเราเองก่อนครับ
ครับน้องนุ้ยครับอยากฝากอะไรครับ
ค่ะก็ฝากแคมเปญครั้งนี้นะคะที่ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน แคมเปญครั้งนี้ค่ะอย่างน้อยก็ได้เป็นกระบอกเสียงอีก นิด เสียงเล็กๆของเราอะค่ะ
ครับ
ที่ได้ช่วยกันให้มีโครงการดีๆแบบนี้อีกต่อไปก็ได้ค่ะเพราะว่า ช่วยผลักดันใช่ค่ะช่วยผลักดัน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าใจครับไม่เป็นไรไม่ต้องตื่นเต้นครับแต่เข้าใจว่าตัวศิลปินเองอาจจะไม่ได้พูดเก่งแต่ว่าเชื่อว่าเรื่องของการออกแบบเองเนี่ยเขามีความสามารถและก็เก่งมากในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าประจักษ์ให้ด้วยผลงานที่วันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นทางน้องพีครับฝากถึงตัวแทนจากน้องๆที่อยู่ในกลุ่มออสซิ
ก็จริงๆในมุมของน้องๆเนาะเพียงแค่ผมมองว่าการที่ support น้องไม่จำเป็นต้องซื้อของหรือต้องบริจาคเงินอะไรมากมายเลยแค่เราชมเขาเราชื่นชมเขาช่วยแชร์ผลงานน้องๆหรือว่าช่วยสนับสนุนโดยการที่ให้สร้างความภูมิใจให้ความชมของเขาครับอันนี้ถือว่าเป็นการ
ครับ
support กับให้กำลังใจน้องๆในกลุ่มออทิสติกได้ดีอย่างมากส่วนในแคมเปญของท็อปคราวนี้ครับผมว่าทางท็อปคิดมาดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัดลดทอน point ลงมา
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของสนับสนุนทั้งในเรื่องของESG เนาะทั้งเรื่องการรณรงค์ให้คนได้ตระหนักถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประเพณีไทยและยังได้สนับสนุนน้องๆที่เป็น
ครับ
creator ที่เป็นผู้พิการอีกอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นการสนับสนุนที่ครอบคลุมมากแล้วมันจะทำให้สังคมตรงนี้ครับยั่งยืนไปได้อย่างตลอดนะครับผมก็ขอบคุณท็อปด้วยครับ
ครับฟังจากกลุ่ม3ศิลปินแล้ว